สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีน้องๆชั้นป .2/2 ทุกคนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ Kru Fern ก็ต้องขออภัยนะคะ ในเสียงรบกวนนะคะของฝนที่กำลังตกหนักอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ นี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ ที่ 30 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะคะของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ซึ่งในวันอังคารนี้เราก็จะมาเจอกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในช่วงเช้าแล้วช่วงบ่ายก็จะเป็นวิชาการงานอาชีพ และวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะในส่วนของ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะยังคงอยู่กันในเรื่องของความยาวนะคะ ซึ่งก็จะมีตัวชี้วัดที่เด็กจะต้องรู้ 2 ตัวนะคะ ที่ Kru Fern แจ้งไว้เมื่อวานนะคะ ก็คือค2.1ป2/2 แล้วก็ค2.1ป2/3 นะคะ เด็กๆจะต้องวัด แล้วก็เปรียบเทียบความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรได้นะคะ แล้วก็จะต้องแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ของโจทย์ปัญหาการบวกการลบนะคะ เกี่ยวกับความยาวได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ Kru Fern ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ต่อจากเมื่อวานนะคะ ซึ่งเมื่อวานเด็กๆก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการวัดความยาวนะคะ ว่าเรามีวิธีการวัดและเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะใช้ในการวัดอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าในส่วนของการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรนั้นนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของการวัดความยาวเราก็จะวัดตามแนวนอนนะคะ ถ้าเราจะวัดความสูงนะคะ เราก็จะต้องวัดตามแนวตั้ง แล้วก็ถ้าเกิดเด็กๆจะวัดระยะทางนะคะ เด็กๆก็จะต้องวัดระยะนะคะ ระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งนะคะ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งการวัดความยาวนะคะ ที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เราจะใช้วัดสิ่งของต่างๆที่มีความยาวไม่มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวัด ขวดน้ำดินสอ สมุดหนังสือยางลบต่างๆนะคะ เราจะใช้หน่วยการวัดนะคะเป็นเซนติเมตร ซึ่งเซนติเมตรนะคะจะเขียนย่อว่าซมจุดนั่นเองนะคะ ซึ่ง100 เซนติเมตรนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1 เมตรนะคะ แล้วการวัดความยาวนะคะ ที่มีหน่วยเป็นเมตรเนี่ย เราจะใช้สำหรับวัดสิ่งต่างๆนะคะ ที่มีความกว้างความยาวนะคะ หรือว่าระยะทางที่ มากๆนะคะเราจะใช้หน่วยการวัดเป็นเมตรนะคะ ซึ่ง วันนี้กิจกรรมที่ Kru Fern จะให้เด็กๆเรียนรู้นั่นก็คือการคาดคะเนความยาวนะคะและความสูงเราคาดคะเนมีวิธีการคาดคะเนอย่างไรนะคะเดี๋ยว Kru Fern ก็จะมีตัวอย่างและวิธีการคาดคะเนมาให้เด็กๆดูนะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการคาดคะเนกัน นะคะ การคาดคะเนความยาวและความสูงนะคะซึ่งก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปเรียนรู้นะคะเด็กๆก็จะทราบนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นี้ก่อนนะคะซึ่งเด็กๆจะต้องสามารถอธิบายเกี่ยวกับการคาดคะเนความยาวและความสูงได้ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะเฟิร์นก็จะมีตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับการคาดคะเนความยาวนะคะให้เด็กๆดูนะคะซึ่งเด็กๆดูตรงนี้นะคะในตัวอย่างหน้าที่135นะคะก็จะมีตัวอย่างนะคะโดยด้านบนนะคะจะมีริบบิ้นนะคะยาวประมาณนะคะประมาณ9เซนติเมตรนะคะริบบิ้นเส้นสีแดงตรงนี้นะคะคุณครูคาดคะเนว่ามันน่าจะมีความยาวประมาณ9เซนติเมตรนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณครูก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะวัดความยาวของริบบิ้นนี้จริงๆนะคะวัดแล้ววัดออกมาได้8เซนติเมตรนะคะดังนั้นคุณครูก็จะนำ9เซนติเมตรนะคะลบด้วย8เซนติเมตรที่คุณครูวัดได้จริงนะคะลบกัน9ลบ8เท่ากับ1เซนติเมตรนะคะดังนั้น การคาดคะเนของคุณครูนะคะมีความคลาดเคลื่อนนะคะไป1เซนติเมตรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่คุณครูยังไม่ได้วัดนะคะคุณครูประมาณเอานะคะก็จะมีความยาว9เซนติเมตรแต่พอครูวัดจริงถึงไหมคะ9เซนติเมตรไม่ถึงนะคะยาวแค่8เซนติเมตรเพราะฉะนั้นคุณครูคาดคะเนความยาวนะคะคลาดเคลื่อนไป1เซนติเมตรนั่นเองซึ่งตัวอย่างต่อไปตรงนี้นะคะก็จะเป็นคาดคะเนนะคะความสูงของตู้เย็นนะคะตู้เย็นสูงประมาณ1เมตร60เซนติเมตรนะคะตรงนี้คุณครูคาดคะเนนะคะยังไม่ได้วัดจริงๆแต่ในเมื่อคุณครูวัดความสูงของตู้เย็นนะคะได้1เมตร50เซนติเมตรนะคะตรงนี้คุณครูวัดจริงๆแล้วนะคะได้แค่1เมตร50เซนติเมตรดังนั้นนะคะการคาดคะเนนะคะคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่เราก็จะใช้วิธีการลบนะคะเพื่อที่จะมาหาว่าคุณครูคาดคะเนนะคะ เกินไปหรือว่าน้อยไปเท่าไหร่นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะเขียนหน่วยแยกไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือมีหน่วยเมตรแล้วก็หน่วยเซนติเมตรนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะนำในส่วนของ ความสูงที่คุณครูคาดคะเนได้นะคะ ตอนแรกที่ยังไม่ได้วัดนะคะ คาดคะเนเอานะคะ ก็คือ1เมตร60เซนติเมตรนะคะครูก็นำ1ไปใส่ให้ตรงกันกับหน่วยเมตร แล้วก็นำ60นะคะ ไปใส่ให้ตรงกันกับหน่วยเซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็ นำความสูงของตู้เย็นที่คุณครูวัดความยาวได้นะคะ มาใส่ลงไปด้านล่างเพื่อที่จะทำการลบนะคะ ก็คือนำ1เหมือนเดิมนะคะ ใส่ให้ตรงกันกับหน่วยเมตร แล้วก็นำ50นะคะ เซนติเมตรไปใส่ให้ตรงกันกับหน่วยเซนติเมตร จากนั้นเราก็จะใช้วิธีการลบนะคะ โดยจะลบในหน่วยเซนติเมตรก่อนนะคะ ก็คือ60ลบ50นะคะ0ลบ0เหลือ0 6ลบ5เหลือ1นะคะ จากนั้นลบเสร็จแล้วนะคะ มาดูในหน่วยที่เป็นเมตรต่อนะคะ ก็คือ1ลบ1เท่ากับ0ตรงนี้คุณครูไม่ใส่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูคาดคะเน นะคะ ความสูงของตู้เย็นคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ10เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นการคาดคะเนความยาวและความสูงนะคะ เด็กๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าการคาดคะเนความยาวและความสูงเราคาดคะเนนะคะ โดยที่เรายังไม่ได้ทำการวัด จากนั้นเมื่อเราคาดคะเนไปแล้วนะคะ เราก็มาทำการวัดจริงนะคะว่า สิ่งที่เราคาดคะเนกับ ความยาวความสูงของจริงที่เราวัดได้มันมีความคาดเคลื่อนกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะหาค่าความคาดเคลื่อนที่เราคาดคะเนนะคะ เราก็จะใช้วิธีการลบดังตัวอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อเด็กๆเข้าใจในส่วนตรงนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็มาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ 135 ด้านล่าง แบบฝึกหัดตรงนี้นะคะจะเป็นการเลือกหน่วยการวัดนะคะเซนติเมตรหรือเมตรนะคะแล้วคาดคะเนความยาวหรือความสูงนะคะของสิ่งที่เขาให้นักเรียนวัด ซึ่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูก็จะยกตัวอย่างนะคะที่คุณครูวัดจริงนะคะที่โรงเรียนนะคะตอบลงไปในหนังสือนะคะ เด็กๆอาจจะใช้คำตอบของคุณครูเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้คุณครูวัดนะคะ ให้นักเรียนตอบลงไปได้เลยนะคะ ซึ่งไกรนะคะครูก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะในการวัด เพราะฉะนั้นหน่วยการวัดของกรรไกรนะคะ ก็จะเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ แล้วก็การคาดคะเนความยาวหรือว่าความสูงที่เราวัดได้นะคะ ก็คือ 15 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปในข้อที่2นะคะจะเป็นความยาวของกระดานนะคะ ตรงนี้ใช้ไม้บรรทัดในการวัดความยาวของกระดานไม่ได้นะคะ เพราะว่ากระดานนะคะจะค่อนข้างที่จะมีความยาวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยการวัดของกระดานนะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ แล้วก็ การคาดคะเนความยาวหรือว่าความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ เราใช้หน่วยเป็นเมตร ต่อไปในข้อที่3นะคะ จะเป็นความสูงของประตูนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดในการวัดความสูงของประตูไม่ได้นะคะ เพราะว่าประตูนะคะจะมีความยาวมากนะคะ หน่วยการวัดก็เลยเป็นเมตรนะคะ เราก็สามารถคาดคะเนความยาวหรือว่าความสูงได้ 2 เมตรนะคะ ตรงนี้เราวัดนะคะ คาดคะเนได้ 2 เมตร ต่อไปข้อที่ 4 จะเป็นความยาวของที่เย็บกระดาษ หรือที่นักเรียนรู้จักกันก็คือแม็กนะคะ จะใช้หน่วยการวัดเป็นเซนติเมตรนะคะ ซึ่งวัดหรือว่าที่เย็บกระดาษนะคะ เราสามารถวัดกับไม้บรรทัดก็ได้นะคะ เพราะว่ามีความยาวไม่มากนะคะ ดังนั้นการคาดคะเนความยาวหรือว่าความสูงนะคะ ก็จะเท่ากับ 10 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 จะเป็นความสูงของเสาธง เด็กๆใช้ไม้บรรทัดวัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าความสูงของเสาธงนะคะ จะมีความสูงมาก เพราะฉะนั้นนะคะ หน่วยในการวัดก็จะเป็นเมตรนะคะ การคาดคะเนความยาวหรือว่าความสูงตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 12 เมตรนั่นเอง ต่อไปนะคะข้อที่ 6นะคะระยะทางจากประตูรั้วโรงเรียนนะคะถึงอาคารเรียนนะคะตรงนี้ก็ใช้ไม้บรรทัดวัดไม่ได้เหมือนกันนะคะเป็นการวัดระยะทางนะคะจะมีหน่วยในการวัดเป็นเมตรนะคะแล้วก็สามารถคาดคะเนความยาวหรือว่าความสูงนะคะได้15 เมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปในข้อที่7นะคะจะเป็นการวัดระยะทางจากโต๊ะครูนะคะถึงหลังห้องตรงนี้ครูวัดนะคะโดยจะใช้หน่วยในการวัดนะคะเป็นเมตรเหมือนกันนะคะเมื่อครูวัดแล้วนะคะก็จะมีความยาวนะคะเท่ากับ5 เมตรนะคะเด็กๆ5 เมตร สุดท้ายนะคะในข้อที่8ตรงนี้นะคะจะเป็นความยาวของหน้าต่างนะคะซึ่งหน้าต่างเราก็ใช้ไม้บรรทัดในการวัดความยาวไม่ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้คุณครูก็จะใช้หน่วยในการวัดเป็นเมตรนะคะแล้วก็คาดคะเนนะคะความยาวของหน้าต่างได้เท่ากับ1 เมตรนั่นเองนะคะซึ่งจากแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะเด็กๆก็ได้ทราบเกี่ยวกับการ เลือกหน่วยการวัดเป็นเมตรแล้วก็เซนติเมตรไปแล้วรวมถึงการคาดคะเนความยาวหรือว่าความสูงไปแล้วด้วยนะคะต่อไปครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้ในหัวข้อที่3นะคะก็คือการเปรียบเทียบความยาวนะคะซึ่งการเปรียบเทียบความยาวก็จะมีอยู่ด้วยกัน2หัวข้อนะคะก็คือ 1. การเปรียบเทียบความยาวหรือว่าความสูงในหน่วยเดียวกัน 2. จะเป็นการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงโดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวเมตรกับเซนติเมตรนะคะซึ่งมาดูกันที่หัวข้อแรกนะคะการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงในหน่วยเดียวกัน นะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถดูตามคุณครูได้ในหน้าที่136นะคะซึ่งในหน้า136ตรงนี้นะคะ Kru Fern จะนำตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเกี่ยวกับการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงในหน่วยเดียวกันนะคะซึ่งเด็กๆลองสังเกตนะคะเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะสองคนนี้นะคะเราก็จะเห็นว่า นักเรียนหญิงนะคะจะสูงเท่ากับนักเรียนชาย ต่อไปตรงนี้นะคะเด็กๆมาดูนะคะจะมีโต๊ะกับตู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆดูขาด้านล่างนะคะจะวางพื้นในแนวเดียวกันจากนั้นเด็กๆดู ตู้นะคะจะสูงกว่าโต๊ะนะคะซึ่งการวัดความสูงเราก็จะวัดใน แนวตั้งนะคะตู้สูงกว่าโต๊ะหรือว่าโต๊ะเตี้ยกว่าตู้นะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆนะคะ ตั้งแต่2สิ่งขึ้นไป จะต้องเริ่มต้นจากจุดหรือตำแหน่งในระดับเดียวกัน จึงจะบอกได้ว่าสิ่งใดมีความยาวหรือมีความสูงมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเด็กๆมาดูนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะว่าดินสอ ยาวกว่ายางลบเท่าไรนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเด็กๆดูบรรทัดด้านบนนะคะ จะมีไม้บรรทัดนะคะ ยาว 14 เซนติเมตรนะคะ ไม้บรรทัดอันนี้จะมีความยาว 14 เซนติเมตร จากนั้นเราก็จะมาดูนะคะว่าดินสอยาวกว่ายางลบเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเด็กๆมาดูที่ยางลบก่อนนะคะ ยางลบจะยาวเท่าไหร่คะ 4 เซนติเมตรนะคะ ดินสอยาว 13 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าดินสอยาวกว่ายางลบเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็จะต้อง ใช้วิธีการลบนะคะ โดยนำความยาวของดินสอคือ 13 นะคะ ลบด้วย 4 ที่เป็นความยาวของยางลบนะคะ 13 ลบด้วย 4 เท่ากับ 9 นะคะ ดังนั้นดินสอยาวกว่ายางลบ 9 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 138 และ 139 ซึ่งในหน้าที่ 138 นะคะ ข้อที่ 1 จะให้นักเรียนพิจารณารูปนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม โดยในข้อที่ 1 จะมีต้นไม้อยู่ 2 ชนิดนะคะ ก็คือต้นชะบา สูง 50 เซนติเมตร ต้นกุหลาบสูง 70 เซนติเมตรนะคะ โจทย์ถามว่าต้นไม้ต้นใดสูงกว่าและสูงกว่าอยู่เท่าไรนะคะ ซึ่งจากนักเรียนสังเกตด้วยสายตาตรงนี้เด็กๆก็จะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าต้นกุหลาบนะคะ สูงกว่าต้นชะบาและสูงกว่าอยู่เท่าไหร่คะ เด็กๆก็นำความสูงของต้นกุหลาบก็คือ 70 นะคะ มาลบด้วย 50 ที่เป็นความสูงของต้นชะบานะคะ ก็จะได้ต้นกุหลาบนะคะ สูงกว่าอยู่ 20 เซนติเมตรนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ จะมีหนังสือนะคะที่วางทับทับกันเป็นตั้งนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ตั้งนะคะ ตั้งแรกนะคะ ก็จะมีความสูง 35 เซนติเมตรนะคะ ตั้งที่ 2 สูง 27 เซนติเมตรนะคะ โจทย์ถามว่า หนังสือตั้งที่เตี้ยกว่านะคะ เตี้ยกว่าอีกตั้งอยู่เท่าไร เพราะฉะนั้นตั้งที่เตี้ยกว่า นะคะ เตี้ยกว่าอีกตั้งอยู่นะคะ ตรงนี้เด็กๆหาคำตอบได้โดยการนำ 35 เซนติเมตรนะคะ ลบด้วย 27 เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 8 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ตรงนี้เด็กๆเขียนลงไปในช่องว่างนะคะ ใต้ข้อที่ 2 ได้เลย ต่อไปนะคะข้อที่ 3 ในหน้า 139 นะคะจะเป็นการ วัดความสูงนะคะของเด็ก 3 คนนะคะซึ่งเด็กผู้หญิงคนที่1นะคะจะมีความสูง 85 เซนติเมตรนะคะซมจุดตรงนี้นะคะจะเป็น หน่วยนะคะที่เราใช้เขียนย่อนะคะของเซนติเมตรนะคะต่อไปคนที่2นะคะเด็กผู้ชายนะคะตรงกลางนี้จะมีความสูง1เซนติเมตรนะคะแล้วก็คนที่3สุดท้ายนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้จะมีความสูง90เซนติเมตรนะคะโจทย์ถามว่าคนที่สูงที่สุดนะคะสูงเท่าไหร่นะคะตรงนี้คนที่สูงที่สุดก็คือคนที่2นะคะสูงสุด100เซนติเมตรนะคะ เด็กเติม100ลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะโจทย์ถามต่ออีกว่าคนที่เตี้ยนะคะที่สุดสูงเท่าไหร่นะคะซึ่งเด็กๆมาดูนะคะคนที่เตี้ยที่สุดก็คือคนที่1นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เตี้ยที่สุดสูง85เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะคำถามสุดท้ายในข้อที่3นะคะโจทย์ให้เรียงลำดับความสูงนะคะจากคนที่สูงที่สุดไปยังคนที่เตี้ยที่สุดนะคะซึ่งคนที่สูงที่สุดนะคะก็คือคนที่2นะคะเด็กๆก็เขียนลงไปเลยความสูงก็คือ100เซนติเมตรนะคะจากนั้นคนที่สูงเป็นลำดับที่2ก็คือคนที่3นะคะ90เซนติเมตรและสุดท้ายเตี้ยที่สุดเลยนะคะสูงแค่85เซนติเมตรนะคะ ต่อไปในข้อที่4นะคะจะมีต้นไม้นะคะมาให้นักเรียนอยู่4ชนิดนะคะซึ่ง4ชนิดนี้นะคะก็จะมีความสูงที่แตกต่างกันนะคะต้นแรกนะคะจะเป็นต้นชบานะคะมีความสูง70เซนติเมตรนะคะต้นที่2จะมีความสูง1เมตรนะคะต้นที่3 50เซนติเมตรและต้นที่4 90เซนติเมตรนะคะซึ่งข้อที่4โจทย์จะให้นักเรียนเรียงลำดับความสูงของต้นไม้นะคะจากสูงที่สุดไปยังเตี้ยที่สุดนะคะซึ่งเราก็สามารถเรียงได้ว่า1เมตร90เซนติเมตร70เซนติเมตรและ50เซนติเมตรนะคะเด็กๆตรงนี้เด็กๆเขียนลงไปได้เลย นะคะต่อไปมาดูนะคะในหน้าที่140ซึ่งในหน้านี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะคะก็คือการเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงนะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวเมตรกับเซนติเมตรนะคะซึ่งตรงนี้ Kru Fern ก็จะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ1ข้อ ตรงนี้จะเป็นหน่วยการวัดความยาวนะคะ ในระบบเมตริกก็จะมีหลายหน่วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของระดับชั้นนี้นะคะ Kru Fern จะยกตัวอย่าง 2 หน่วยก็คือเมตรกับเซนติเมตรนะคะ ซึ่ง 1 เมตรจะเท่ากับ 100 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นผ้าม้วนนี้นะคะ ยาว 3 เมตร คิดเป็นความยาวกี่เซนติเมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราคิดอย่างไรนะคะ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร ถ้า 3 เมตรก็จะเท่ากับ 100 บวก 100 บวก 100 นะคะ เท่ากับ 300 เซนติเมตร ดังนั้นผ้าม้วนนี้นะคะ ยาว 300 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ หรือว่าผ้าม้วนนี้ยาว 300 เซนติเมตร เราจะคิดเป็นความยาวกี่เมตร นักเรียนก็สามารถ กลับนะคะ กลับหน่วยจากเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรได้นะคะ ก็คือ 1 เมตรตอนแรกที่ครูบอกนะคะ ก็คือจะเท่ากับ 100 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น 100 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 1 เมตรนะคะ ดังนั้น 300 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 1 บวก 1 บวก 1 นะคะ 1 มาจากไหน 1 ก็มาจาก 1 เมตร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผ้าม้วนนี้ยาว 3 เมตรนะคะ เด็กๆซึ่งเมตรนะคะจะเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเซนติเมตรนะคะ หรือเซนติเมตรจะเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเมตรนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆดูในส่วนของการเปรียบเทียบความยาวหรือว่าความสูงที่เราใช้ความสัมพันธ์นะคะของหน่วยความยาวเมตรกับเซนติเมตรไปแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ จะมีอยู่ 4 ข้อ นะคะ ในหน้า 140 มาดูกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อที่1นะคะ โจทย์บอกว่าเชือกยาว 800 เซนติเมตร เชือกยาวกี่เมตรนะคะ เชือกยาว 800 เซนติเมตร เชือกยาวกี่เมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ Kru Fern บอกว่า 1 เมตรเท่ากับเท่าไหร่คะ 100 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเชือกยาว 800 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับเชือกยาว 8 เมตรนั่นเอง ต่อไปข้อที่2นะคะ ผ้าไหมผืนหนึ่งยาว 2 เมตร 80 เซนติเมตร ผ้าไหมผืนนี้ยาวกี่เซนติเมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ผืนหนึ่งยาว 2 เมตร 80 เซนติเมตร เด็กๆจะต้องหาว่าผ้าไหมนะคะ ยาวกี่เซนติเมตร เด็กๆก็แปลงจาก 2 เมตรนะคะ ให้มีหน่วยเป็นเซนติเมตร ซึ่ง 2 เมตรนะคะ เมื่อตะกี้ 1 เมตรเรารู้แล้วว่าจะมี ความยาวเท่ากับ100เซนติเมตรถ้า2เมตรก็จะต้องมีความยาวเท่ากับ200เซนติเมตรใช่ไหมคะดังนั้น200เซนติเมตรกับ2เมตรก็จะมีค่าเท่ากันนะคะเด็กๆก็สามารถนำ200เซนติเมตรบวกกับ80เซนติเมตรได้เลยนะคะก็จะได้ผ้าไหมผืนนี้ยาว280เซนติเมตร ข้อที่3นะคะมีเชือกอยู่3เส้นเส้นแรกยาว3เมตรเส้นที่2ยาว3เมตร75เซนติเมตร และเส้นที่3ยาว1เมตร85เซนติเมตรเชือกเส้นที่ยาวที่สุด คือเชือกเส้นที่เท่าไหร่คะเด็กๆเชือกเส้นที่2นะคะแล้ว เชือกเส้นที่2ยาวกว่าเส้นที่สั้นที่สุดอยู่กี่เซนติเมตรนะคะซึ่งเชือกเส้นที่2ยาวเท่าไหร่คะ3เมตร75เซนติเมตรนะคะหรือ375เซนติเมตรนั่นเองนะคะเส้นที่สั้นที่สุดนะคะก็จะมีความยาวอยู่ที่1เมตร85เซนติเมตรหรือว่า185เซนติเมตรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ถามต่ออีกว่าเส้นที่2นะคะยาวกว่าเส้นที่สั้นที่สุดอยู่เท่าไหร่เด็กๆก็จะนำ375เซนติเมตรนะคะมาลบด้วย185เซนติเมตรตรงนี้นะคะเมื่อเด็กๆลบ มาแล้วนะคะก็จะ มีความยาวนะคะอยู่ที่190เซนติเมตรนั่นเองนะคะที่เชือกเส้นที่2ยาวกว่าเส้นที่สั้นที่สุดนะคะต่อไปข้อที่4มีต้นไม้นะคะต้นหนึ่งสูง2เมตร20เซนติเมตรอีกต้นหนึ่งสูง3เมตรต้นไม้ทั้งสองต้นมีความสูงต่างกันนะคะกี่เซนติเมตรซึ่งตรงนี้เด็กๆก็จะต้องแปลงหน่วยก่อนนะคะต้นหนึ่งสูง2เมตร20เซนติเมตรนะคะหรือว่า220เซนติเมตรนั่นเองนะคะเพราะว่า2เมตรก็จะมีค่าเท่ากับ200เซนติเมตรนะคะอีกต้นหนึ่งสูง3เมตรนะคะซึ่ง3เมตรตรงนี้ถ้าเราแปลงหน่วยให้เป็นเซนติเมตรนะคะก็จะมีความสูง300เซนติเมตรนั่นเองนะคะดังนั้นโจทย์ถามว่าทั้ง2ต้นนะคะมีความสูงต่างกันนะคะกี่เซนติเมตรเด็กๆก็นำ300นะคะเซนติเมตรลบด้วย220เซนติเมตรก็จะได้เป็นความสูงนะคะที่แตกต่างกันนะคะของต้นไม้ทั้ง2ต้นก็คือ80เซนติเมตรนั่นเองซึ่งจากแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะเด็กๆก็ได้มีความรู้นะคะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะเกี่ยวกับการเปรียบเทียบความยาวนะคะเพราะว่า
มี
Kru Fern ก็จะมีในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะทั้งที่เป็นรูปภาพนะคะมาให้นักเรียนเปรียบเทียบแล้วก็เกี่ยวกับ โจทย์นะคะที่จะให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ฝึกวิเคราะห์นะคะ ฝึกแปลงหน่วยจากเมตรให้เป็นเซนติเมตร จากเซนติเมตรให้เป็นเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะ Kru Fern ก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆทำเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวในคาบหน้านะคะ เราก็จะมาขึ้นในหัวข้อที่ 4 สุดท้ายเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับความยาวกันนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ แบบฝึกหัด Kru Fern ก็จะมีให้เด็กๆทำนะคะ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 หน้านะคะ ก็คือในหน้าที่ 135 นะคะ 138 139 และ 140 นะคะ ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถตรวจสอบคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูตรวจสอบ แล้วก็เช็คเวลาเรียนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ Kru Fern ก็มีกิจกรรมเพียงแค่นะคะเด็กๆ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Kru Fern ในช่วงบ่ายในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนออนไลน์กับ Kru Fern เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ